ตอนนี้หลายพรรคการเมืองมีการเปิดตัวว่าที่รองนายกว่าที่รัฐมนตรีให้ประชาชนได้เห็นหน้าค่าตากันว่าถ้า พรรคนี้ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเราจะได้รัฐมนตรีหน้าตาเป็นแบบนี้เราจะได้ประเมินได้ว่าอ๋อโอเคคนนี้ใช้ใช้ได้ไหมเข้าท่าเข้าทางไหมเอ่อถูกฟ้าถูกตัวหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนมีความรู้ความสามารถไหมเนี่ยนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งการที่แต่ละพรรคการเมืองเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในการเอาตัวจริงเสียงจริงอย่างน้อยก็เป็นคนที่มีความรู้มีประสบการณ์นะคะแล้วก็ทำงานมาทางด้านนั้นโดยตรงเข้ามาเป็นว่าที่รัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆที่ตอนนี้อย่างน้อยฉันเห็นสองพรรคละนะคะที่เขามีการเปิดตัวให้ประชาชนได้เห็นกันเนี่ยอันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าที่ผ่านๆมาเราคุ้นเคยกับการที่ พรรคการเมืองจัดเก้าอี้รัฐมนตรีตามโควต้า แล้วก็จะไปเอา คนที่เป็นนักการเมืองมาตลอดทั้งชีวิตอะบางคนเป็นใครก็ไม่รู้ประสบการณ์ในการบริหารงานก็ไม่มีที่ผ่านมาสืบประวัติก็ไม่ได้มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับกระทรวงที่จะไปนั่งเลยแต่ว่ามานั่งเก้าอี้นี้ได้เพราะโควต้าทางการเมืองไม่ใช่ตัวจริงเสียงจริงไม่มีความรู้ความสามารถนั่งเป็นไม้ประดับอย่างนั้นแหละ นะคะเพราะว่าได้โควต้ามา แล้วก็มันก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของการบริหาร จัดการบ้านเมืองนะคะเนี่ยเราก็จะได้เห็นที่ผ่านมาเป็นแบบนี้แต่อย่างน้อยตอนนี้มีสองพรรคที่ได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ และก็เลยคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นบรรทัดฐานที่การเลือกตั้งในรอบนี้แล้วก็รอบต่อๆไปเราอาจจะได้เห็นแบบนี้กันมากยิ่งขึ้นเพราะมันจะเป็นผลดีกับประชาชนด้วยนะคะนอกจากเราจะได้เห็นหน้าค่าตาของว่าที่นายกรัฐมนตรีที่เราอยากได้แล้วการได้เห็นทีมงานได้เห็นว่าที่รัฐมนตรีก็จะทำให้เราได้ มีมีตัวเลือกนะคะแล้วก็มี วิธีการในการที่จะตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นว่าเราจะเทคะแนนให้กับพรรคนี้พรรคนั้นนะคะอ่ะไปดูเริ่มต้นจากภูมิใจไทยก่อนกันละกันนะคะทางภูมิใจไทยเนี่ยจริงๆมีการเปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วข้อดีของภูมิใจไทยก็คือประชาชนได้เห็นแล้วว่าคนที่เขาเปิดตัวมาที่เป็นแบบมืออาชีพเนี่ย มีผลงานเป็นยังไงตัวจริงเสียงจริงแล้วก็ทำงานได้เก่งแค่ไหนอย่างไรบ้างในระยะเวลาอันจำกัดแค่ สามสี่ เดือนเนี่ยทำอะไรได้บ้างอันนี้เป็นข้อดีที่ภูมิใจไทยอาจจะได้เปรียบกับพรรคอื่นในขณะที่พรรคอื่นเนี่ยนะคะอ่ะยกตัวอย่างอย่างพรรคประชาชนที่มีการเปิดตัวตอนนี้ก็เริ่มมีแคมเปญในการเปิดตัว มืออาชีพเข้ามาจะมาเป็นว่าที่รัฐมนตรีเนี่ย เราก็อาจจะได้เห็นแค่ประสบการณ์ในการทำงานที่ผ่านมา แล้วก็แม้แต่เรื่องของเอ่อประสบการณ์ในการอยู่ในสภา มีความเชี่ยวชาญความรู้ความสามารถแต่ยังไม่เคยมีประสบการณ์จริงๆในการเข้ามาบริหารประเทศซึ่งมันมีความแตกต่างกันอย่างมากนี่อาจจะเป็นข้อจุดดีจุดด้อยของสองพรรคที่มีการเปิดตัวมาตอนนี้เนี่ยนะคะสำหรับภูมิใจไทย นี่เป็นจุดที่ทางภูมิใจไทยก็บอกว่านี่คือสิ่งที่ภูมิใจไทยเนี่ยจริงใจที่สุดต่อประชาชนแล้วแล้วก็ถือว่าเป็น ประวัติศาสตร์เลยที่พรรคการเมืองนั้นได้มีการประกาศชัดเจนให้ประชาชนได้เห็นถึงครม.ว่าจะมีใครอย่างไรบ้างแล้วก็จะมีการได้มีการนำมืออาชีพเข้ามาบริหารเนี่ยนะคะคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อในฐานะผู้รับผิดชอบการหาเสียงเลือกตั้งพื้นที่กทมของพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่า ที่ตัดสินใจมาอยู่ที่ภูมิใจไทยในครั้งนี้เนี่ยเพราะคิดว่าภูมิใจไทยมีพัฒนาการที่ไม่เหมือนเดิมเวลาพูดถึงภูมิใจไทยก็จะนึกถึงการรวมตัวกันของบ้านใหญ่ใช่ไหมคะแต่คุณขิงก็บอกว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปนะคะ ตอนนี้เราเห็นหัวหน้าพรรคที่เปิดกว้างให้คนเข้ามาทำงานมากยิ่งขึ้นเช่นคุณสุภจีสุธรรมพันธ์คุณเอกนิตินิติธรรมประภาสหรือแม้แต่คุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วก็มีโอกาสที่จะได้เข้ามาทำงานมากขึ้นแล้วบอกว่านี่คือการเมืองที่เราต้องการคือการเมืองที่เปิดกว้างให้มืออาชีพเข้ามาทำงานเพราะปัญหาของประเทศไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองเท่านั้นที่จะเข้ามาช่วยกันทำปัญหาของประเทศเป็นเรื่องใหญ่ที่นักการเมืองต้องชวนคนที่อยู่วงนอกมาช่วยกันคิดช่วยกันทำแบบที่ภูมิใจไทยกำลังทำอยู่ในขณะนี้แล้วก็บอกว่านี่จะเป็นไม่กี่ครั้งในประวัติศาสตร์ที่จะมีพรรคการเมืองก่อนเลือกตั้งประกาศชัดเจนว่าถ้าเข้ามาฟอร์มรัฐบาลจะมอบตำแหน่งสำคัญอย่างน้อยตอนนี้มีสามคนแล้วที่ประกาศออกมาอย่างชัดเจนสำหรับภูมิใจไทยก็คือรองนายกสามคนที่ควบรัฐมนตรีกระทรวงสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังและก็กระทรวงการต่างประเทศให้คนนอกให้มืออาชีพมาทำแล้วบอกเลยว่าไม่มีใครจริงใจมากกว่านี้อีกแล้วเพราะว่าเป็นสามคนที่ทำงานและเห็นผลงานแล้วคนเชื่อมือถือว่าเป็นสิ่งใหม่ๆที่ตนเห็นว่าเป็นพัฒนาการของพรรคภูมิใจไทยก็เลยเป็นสิ่งที่คุณขิงก็บอกนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ตัดสินใจมาร่วมทีมกับภูมิใจไทยด้วย